อันนี้ถือได้อันนี้ถือได้ อ่า อ่ะกิน อืมอร่อยอย่ากัดอย่ากัดเลียก็พอ
อืม
อร่อยไหม
ฟินจังโอ้โหฟิน
อร่อยไหมนะ
ฟินมากเลย โอ้โหฟิน โอ้โห ไม่พอแล้วนะมั้งโอ้โหฟิน
อืม อร่อย ป้าไม่ต้องกินละทุกคนกินหมด
โอ้โหฟิน
ถ้า
โอ้โห
เออถ้ากินถ้ากินถ้ากินไอติมเขาดูนะ อ่ะอ่ะอ่ะกินกิน เออเก่งเก่งเก่ง อ่ะกิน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  กิน กินดีๆ อื้อหือสุดยอด อ่ะ โอเค พอแล้วนะ พอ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 ให้ป๊าป๊ากินมั่งป๊าป๊ายังไม่ได้กินเลยอ่ะ
โอ้โห ไม่ได้นะของป้า
อ่ะกิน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 อ่ะกินกินกิน โอเคพอแล้วป๊าป๊า